สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาลีจันทร์สิพามา ชมทุ่งค่ะ มาชมทุ่งนาบรรยากาศท้องทุ่ง สระน้ำมาเอาปลากินข้าวต้มกันตามเคยค่ะ ชมสวนค่ะ โอ้สวนผักเขาอ่ะ ปลูกผักงามค่ะ นี่ค่ะ ปลูกผักค่ะ แลกก็แลกขายก็ขายค่ะ คู่ต่อคู่ตาต่อตา <laughs> ทั้งขายทั้งกินค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะเถียงนาน้อยของเรา เถียงนาน้อย มีแต่เถียง <laughs> อันนี้คือเตาถ่าน เผาถ่านอยู่ในนี่ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เผา เดี๋ยว อีก ประมาณ7 มื้อเพิ่นก็สิเอาออกมาเป็นถ่าน เอาไปขายค่ะ นี่ค่ะ คือฟืนอยู่ในนี่ค่ะ เผาไว้อบไว้ เดี๋ยวนี้ค่ะ อันนี้เห็นเศษถ่านมันนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เศษมันค่ะ นี่ค่ะ คือเอาดินเหนียว เอาดินเหนียวมาปั้น เป็นเตาถ่าน เผาอบอยู่ในนี่ อันนี้กำลังสิเริ่มตกปลาค่ะ พี่น้อง กำลังสิเอาปลา มาต้ม สวยเขาค่ะ ปลาในสระ เต็มเลยค่ะหัวอาหารปล่อยลง หัวอาหารวางลง หลายค่ะ นี่ค่ะ
ปลากำลังขึ้นมากินเหยื่อ
ลอยในน้ำเห็นโตมันแต่ว่าเอามาบ่ได้ค่ะพี่น้อง
ดูนะ
เห็นแต่โตลอยอยู่
อย่ากระดุกกระดิกนะมันจะหนี
ต้องเอาเบ็ดไปตกค่ะเบ็ดซิด
เอามาดูก่อน
จักสิได้บ่ได้ค่ะ บางทีมันบ่กินเงี้ยก็บ่ได้
นี่อะไรลงไป
สิได้กิน หยังบุมื้อนี้กินแต่ตำบักกอละมั้งค่ะนี่
กำลังขึ้น
หามาได้ปลา
มาเนี่ยเยอะแยะเลย
มาลุ้นกันค่ะพี่น้องสิได้บ่
น้ำ
ปลาลอยเห็นโตลอยอยู่ในน้ำเลยค่ะ
แต่ลงไปเอา
กำลังว่ายขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
ปลากำลังขึ้นมาค่ะ ปลาว่ายน้ำ มากินหาอาหาร แต่ว่าบ่กินเหยื่อ <laughs> บ่กินเบ็ด <laughs> ปลามันฉลาดแล้ว หลบหลีกเก่ง
พอไปหา
โอ้ยกินข้าวท่งพี่น้อง พูดนะข้าวท่งอีหลี ฮอดเตาแก๊สปิกนิกเขาอะ
ลวกผักกระเดา
สมบูรณ์แบบ
เอานั่นที่ต้มปลา
ผักกระเดา
ท่านได้ตัวไปปลาเด่นนะ
ตั้งต้นเอาลงมาลวกอีก พูดนะ ตงข้าวต้งข้าวท่า
ปาดทีตัวไปน้ำหาเห็นตั้งแต่บันในเมื่อวานเลย
เออ
มันก็เลี้ยง
ฮ้อน
จากสวยมีดอะหมาอะไรมันออกไป
ลวกผักกระเดาสั้น
ไม่ใช
อย่าเพิ่งปิดอ่ย่าเพิ่งปิด
เขาบอกว่า
นี่ค่ะ
บอกเลิก
ลวกผักกระเดา
รอบที่ห้าแล้วสดา
เออบอกเลิกกูกับภาษาบ้านเฮาไรกูนี่หั่นล่ะ
เออ
เอาตีสันล่างบ่เกียแก๊สแล้วเจ้าเอาหยังไปทับอีก
โอ้โหบรรยากาศทุ่งนา จริงๆค่ะพี่น้อง
จังคือล่างแล้ว
ที่ลวกผักกระเดาต้มน้ำเดือดๆ ใส่ลงไป จากน้อยก็ยกขึ้น
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บ
ผักกระเดากินเป็นยังกระแซ่บว่าจะลวก <laughs>
กินข้าวละซองเลย
มันบ่ายสองแล้วอีแม่
ตำบักกอพี่น้อง
พูดแล้วมาแล้วมาแล้วรับเจ้า
ตำบักกอกิน
เจ้า
เที่ยงกัน
ดำแล้ว
ผงชูรส
มันจะเอาขึ้น
ลวกไปหน่อย
ลาบเป็ดต้องหา
เพราะมันจะเอาขึ้นได้ไหม
หิวน้ำมาน้ำเด้อนะ
ขนาดนั้น
หิวน้ำมาน้ำ
เลี้ยงมันบุ้งเลย
ไปฉี่ก่อน
ที่พ่อไปแล้วเจ้ ที่พ่อไปแล้วเจ้ ขึ้นให้ได้เด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยน้องตื่นเบิด
กันน้ำออกเขาเราออกบ่ได้น้ำ
กับตันมาเด้อ
ถูกแกไหม
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกอ่ะ ฮะตีไก่ หอบไก่อยู่พุ่นอยู่หมอก็ซ่อม
ใส่มะเขือเทศ
ของบ้านในไปยังยังก่อน
เดียว
ที่ว่าเจ๊กไหม
โอ้มะเขือเทศมันจะแซ่บเลย
อ้าวลุงลือเอานั่นออกไปจากทางเขา
สุดๆเลย
ที่ว่าในติดกับคนทางออกบ้านในบ้านมาทางเพีย
มะเขือเทศน่ากินมากเลยค่ะ
เออบ้านเจ๊กรอดน่ะ
กินนะ
มันอุ้มไก่อยู่หม่องเขาเจ้า
นั่นเลย ยั่วยั่วยั่ว
ซ่อมไก่น่ะ
พวกนี้กับใครล่ะ
กับ หมู่มัน
ไปใส่กระขาดไม่ได้พวกกับสากเอาไปน้ำตลอดค่ะพี่น้อง
เออ
ใส่ลายประกอบ
กับหมู่มัน คนใหญ่คน
โอ้ยอยู่นะแท้ๆก็บ่มีประกอบวะ
เออ
ไอ้เงินประกอบบ่มีติอยู่นะน่ะ
ปันปันเก็บอุปกรณ์เบ็ดครับผม
แม่ไปเก็บไปเผื่อต้นมัน
ไม่จะเอาไปกินอาหาร
เออมันน่าจะมีหล่นแล้วนะมะกอกอะ
นี่นี่ นี่
โอ้เจ้าอย่างนี้เลย
เอาไหมยังที่ให้
อย่าป้าเปอย่าลงเอาเม็ดโฟมใส่เด้อ
ใส่มะนาว
ไม่ได้สนใจซื้อ
ยัง
แม่
โอ้กิน
น้ำแม่ไหนอ่ะ
ขึ้นมาสิ
อันนั้นของลุงลือครับ
ซื้อมาให้ซื้อเด้อเราอย่างนั้นยินเดี๋ยวเขาจะ
น้ำแม่อยู่ไหน แม่รัก
คันบ่ใส่หลายมันก็แซ่บอยู่ดอกอันมื้อนั้นมันใส่
เป็นมาล่างไปยี่ลงวะ ขีดเข็มสาม
ไม่รัก
เบิดมันเลยบ่แซ่บ
ยังออกไปเสื้อ
ใช่ไหม ของใคร
ปลาร้าค่ะ
ขีดอะไร15 1 17 16เอามืออื่นเลขออกเด้อฮะ
ผงชูรส
มืออื่นเลขออกก็มือ
เลือกเนื้อน้ำแล้ว
ไอ้วิวัฒน์แล้วกินให้เนี่ยโอ้ยกินไปไปหมดแล้วเลย อาบน้ำ เห็นไปแล้วคุ้ย
ซูมมาเลยค่ะ ซูมใส่ครกเลยค่ะ
ว่ามันน้ำหาคุ้ยอยู่
ผักปอดเด้อผักปอดเด้อ
เด้ใส่เป็นนั่นแหละเด้ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
เอาบอกไม่ยอมใส่อีกไหม ได้ถุงเดียวนะ
ชิมเลยค่ะ
น้ำแพ้ ตัวเนี้ยไปเกี่ยวไม่ตกเลย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
เอามากวาดใส่ถุงเพิ่นนะเด้อ
จริง
ปอดปอดจะเป้าอาบ
แต่ละจานน่ะ
เขาพาไปเฮ็ดจังไดมันกับแค่ด้วย
มาจานมา
เอาแล้วจะได้กินอีหลีพี่ลาบปลา
มันบอกลุงว่าเราผัก
นี่เลยค่ะ
ปอดขึ้นอีกสักถุงนี้
ซูมเลย วับ แซ่บแซ่บแซ่บอุ้ย
ต้องมีอุบัติเหตุทุกรอบ
ปลาจ้อยมันเอาเกียร์เป็นเย็น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เก็บไป
ตัวใหญ่ปานใดแล้วปลา
กินมันกินมาละเอาไปน่ะ
กินข้าวทุ่ง
ตกใช่ไหม
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งแล้วก็ตำบักหุ่ง มาหาปลาได้กินตำบักหุ่งพี่น้อง กินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวทุ่งกินข้าวทุ่ง
เขาขายจะ มัน
โอ้มีกุ้งเต้นด้วยเหรอ
บ่ไม่ขึ้นมาจังไดเนาะเขาก็มี เวลามันอยู่เนาะ เขาก็มีอันเวลาทั่วงอกเวลางอกเวลาเบิดอายุมันอยู่
สี่กว่าก็ติดแม่ก็ได้ดอก
กินซ้
ไปซื้อบ้านโคกเนี่ย
บ่มักว่าพันนั้นเดี๋ยวจะเอาพันใหม่เลย
พันตีไหนเนี่ย
ำ
ก็ดินเจดีเนี่ยมันดีดอก
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
จะไปเคลียร์พื้นที่ ไปซับหญ้าซับอันนั้น
เอามาใส่เนี่ยกุ้งอ่ะ กุ้งสด
เดี๋ยวมื้ออนไปแท้มื้อน่ะ ไปซื้อท่อเลยออกไปหาพ่อเลยไปซื้อ
มือใดที่ไปซื้อมาสันทันเขาก่อนน่ะ
มื้ออนนี่วะ
ๆเต้นพี่น้อง
ว่ามือนี้ยังว่าไปเหรอ
พ่อน่ะไปไทยไปตีร่องตียังก็ไปซื้อมาใส่
เห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ยกร่องยกแรงเลยดิ
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าไอ้หนูนั่น คือเฮ็ดอันเนี้ย มันสิ
มาจ้าพี่น้องกินข้าวทงกันค่ะนี่ค่ะมีแต่พี่น้องป้องปลายกันทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องมีแต่พี่แต่น้องค่ะ ลูกพ่อแม่ท้องเดียวกันค่ะ หลายค่ะตระกูลญาติเยอะ นี่มากินข้าว รวมญาติวันหยุดกันค่ะ มาหาปลาก็บ่ได้ปลาดอกพี่น้องคนหลายปลาก็ย่านคนมันบ่ขึ้นมากินเบ็ดเลยว่านแหก็บ่ได้ ก็เลยกินแต่ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตคนอีสานค่ะข้าวเหนียวส้มตำก็แล้วแล้วล่ะค่ะแซ่บกินผักกระปลูกเองค่ะ ผักปลอดสารปลอดสารพิษค่ะ นี่สนุกสนานค่ะ กินแซ่บนัวตำบักหุ่งก็แล้วคาบข้าว
หอมเขียว
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแค่เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ
ขายวีละ50 บาทเนี่ย
มีละร้อยแล้ว
ว่าสิมาหาปลาบ่ได้ปลาจ้ากตัวได้กินตำบักกอเนี่ยค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ติดตามรับชมรับฟังให้มันกำลังใจมาลีจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ไล่กุ้งมาละ